เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจที่มั่นคงนะคะ ว่าขณะนี้ยังมีคนนี้ ยังมีสนามหญ้า ยังมีดอกไม้ ยังมีอะไร ก็ยังมีเพราะไม่รู้ว่าก่อนนั้นไม่มี ใช่ไหมคะ แต่เกิดจึงมี แต่ตอนเกิดไม่รู้ เกิดแล้วดับไปก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นความไม่รู้อวิชชาเนี่ยมากมายมหาศาลสักแค่ไหน แล้วเราหรือจะมีปัญญาไปดับอวิชชาได้ เพราะว่า เราเป็นใคร พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นใคร กว่าจะถึงการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นะคะ ทรงบำเพ็ญพระบารมี เพื่อให้เราได้ฟังคำที่กำลังได้ฟังเดี๋ยวนี้ ทุกคำเป็นคำที่ตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อบารมีนะคะ รู้ว่าฝั่งของกิเลส กับฝั่งของหมดกิเลสเนี่ยแสนไกล แต่ปัญญาความเข้าใจเนี่ยค่ะ จะค่อยๆสะสมเข้าใจขึ้น แต่ละชาติแต่ละชาติ แต่ละวันแต่ละวัน แต่ละขณะแต่ละขณะ เพราะเหตุว่าเพียงขาดขณะหนึ่งขณะใดก็ไม่สำเร็จ ต้องแต่ละขณะนะคะ ที่เป็นการสะสมความเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ด้วยการละความยึดมั่นว่าเป็นเรา แต่ถ้าบอกว่า ไม่มีเราก็ไปเพียรสิ นั่นก็คือยังยึดมั่นในความเป็นเรา เพราะว่ากว่าจะหมดความเป็นเราต้องทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ไม่ว่าจะบาปบุญใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัย ปัญญา ต้องมีกำลัง เพราะได้สะสมมาที่สามารถเข้าใจถูกว่านั่นไม่ใช่เรา เกิดแล้วนี่ค่ะ ไม่มีใครไปอยากให้เกิด ไม่มีใครไปทำให้เกิด แต่ผลที่ปรากฏชัดคือไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชา เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นกว่าจะมีความมั่นคงว่าสิ่งที่เกิดแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งหมดก็คือว่าไม่ใช่เรา เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นหนทางเดียวนะคะ ก็คือว่ามีความเข้าใจมั่นคงทุกชาติเพิ่มขึ้น สิ่งที่มีมีจริงๆเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ไม่มีใครไปทำให้เกิดขึ้นได้เลย และก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งไม่ให้เกิดได้ด้วย เพราะว่าเห็นไหมคะ ใครหยุดยั้งได้ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ให้เกิดสิ เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นธรรมะไม่มีใครหยุดยั้ง มีปัจจัยที่จะเกิดสืบ จากหนึ่งขณะไปอีกหนึ่งขณะ จากวันนี้เป็นพรุ่งนี้ จากชาตินี้เป็นชาติต่อไป ในสังสารวัฏไม่จบสิ้นออกจากสังสารวัฏไม่ได้ ถ้าไม่มีการเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นก็อดทนนะคะ ขันติบารมี ในขณะนี้ก็มีวิริยะบารมี ที่จะฟังแล้วก็เข้าใจความจริง ที่จะไม่หลงเข้าใจผิด ยาก ที่สุดนะคะ แต่ถึงได้วันหนึ่ง ให้รู้ว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดไม่กลับมาอีกค่ะ ยังติดข้องไหม ค่ะ ยังคิดถึงเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ เดือนก่อน ค่ะ และยังจะคิดถึงพรุ่งนี้ด้วย แสดงเห็นถึงความติดข้องมากมายแค่ไหน เพราะเป็นเรา แต่ว่าถ้ารู้ว่านะคะ ไม่มีแค่คำนี้คำเดียวค่ะ และสามารถประจักษ์ได้จริงๆ เพราะ ปัญญาที่มีกำลังต้องเห็นการเกิดขึ้น และเห็นการดับไป เพราะฉะนั้นจากไม่มีก็รู้เลยว่าเกิด จึงมี และพอดับแล้วไม่กลับมาอีกเลย เมื่อนั้นจะปลอดโปร่ง โล่งใจไหมคะ ไม่มีหลงว่ามีในสังสารวัฏ แต่หาสิคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วที่มีขณะนี้ ขณะนี้เป็นขณะนี้ไม่ใช่ขณะก่อน แล้วก็ขณะนี้ก็ดับแล้ว ขณะต่อไปก็เป็นขณะต่อไปไม่ใช่ขณะที่เพิ่งดับไป เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเหลือค่ะ ถ้ามีความเข้าใจมั่นคงจริงๆว่าไม่มี แล้วหลงยึดถือในสิ่งที่ ไม่มีเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็จะค่อยๆละ เพราะรู้ว่า โมหะ อวิชชา ไม่ฉลาด โง่ นะคะ ที่ติดข้องในสิ่งที่ไม่มี แต่ก็ต้องโง่ ใช่ไหมคะ เพราะว่าโง่มีจริงๆ แต่โง่ก็ไม่ใช่เรา แม้แต่ความเข้าใจก็ไม่ใช่เรา